นี่ป้ามาโชว์หน้าสดให้ดูชัดๆนะ หลังจากที่ป้าก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ หน้าก็ยังไม่ได้แต่งนะคะนี่ เมื่อก่อนเนี่ยหน้าป้าดูไม่ได้เลย เพราะว่ามันมีฝ้า มีกระริ้วรอย แล้วก็เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นร่องน้ำหมากเขาเรียกร่องน้ำหมากเนี่ย นะริ้วรอยเต็มหน้า ก็ไม่อยากจะออกไปข้างนอก แต่ว่าตอนนี้ป้าก็ว่าหน้าป้าดีขึ้นเยอะนะ เพราะว่า ป้ามาใช้เซรั่มตัวหนึ่งที่ใช้อยู่เป็นประจำอ่ะตัวนี้เลยนี่ที่ที่ป้าใช้นี่ นะ นิสิตเซรั่มอ่ะที่ป้าใช้เป็นประจำไม่ได้ใช้อะไรมากมายแหละ ป้าก็ว่าใช้แล้วมัน ทำให้หน้าของป้านี่รู้สึกมันเด้งขึ้นสาวขึ้น จากที่เคยเป็นริ้วรอยเยอะๆเยอะแยะตรงนี้นี่ ตรงหางหางตานี่หางคิ้วตรงนี้นี่ มันก็หายนะแล้วก็ฝ้ามันก็จางลง ก็รู้สึก มีความสุขแหละ ออกไปไหนก็มีแต่คนทักแหละว่าหน้าเราเด็กขึ้น เดี๋ยวป้าจะทาให้ดูนะ นิสิตเซรั่ม นะ เนื้อครีมเขาก็ บางเบามาก จากที่ป้าใช้นะคะ มัน มันจะซึมเข้าไปที่หน้าของเรานี่ซึมซึมได้อย่างรวดเร็วเลยแหละ ไม่ต้องอะไรมาก ทาไปทุกวันทุกวัน ทาเช้าทาเย็นแค่นี้แหละหน้า ที่เราเป็นฝ้าเป็นกระริ้วรอยมันก็ช่วยได้เยอะเลย ค่ะ ไปไหนเขาทักว่าเด็กขึ้นเนี่ยป้าพอใจมากเลย ถามว่าทำไม ป้าถึงหน้าเด็กลงป้าก็ บอกเข้าไปว่านี่ป้าใช้ตัวนี้ นิสิตเซรั่ม